สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งละสิ งานเข้ากกต.ศาลยกคำร้องสสเพื่อไทย ขู่คืนสิทธิ์พร้อมชดใช้ค่าเสียหาย เจ็ดสิบ ล้าน ศรีนวลมีหนาว สุรพล เกียรติไชยากร เฮ ศาลเลือกตั้ง ยกคำร้อง คดีใส่ซองทำบุญช่วงเลือกตั้ง เรียกร้องค่าเสียหายกกต.เจ็ดสิบ ล้าน ขู่คืนสิทธิ์จากศรีนวลคืนมา ที่รัฐสภา นายสุรพล เกียรติไชยากร อดีตผู้สมัครสสเขต แปด จังหวัดเชียงใหม่ พรรคเพื่อไทย แถลงภายหลังศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง มีคำพิพากษายกคำร้อง กรณีที่กรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.ให้ใบส้ม หรือเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งไว้เป็นการชั่วคราวหนึ่งปี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสองหลังกกต.กล่าวหาว่าการใส่ซองทำบุญให้กับพระสงฆ์จำนวน สองพัน บาท มีมูลความผิดตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา เจ็ดสิบสาม วงเล็บสอง ฐานให้เงินหรือทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมแก่ชุมชน สมาคม มูลนิธิ วัด สถานศึกษา สถานสงเคราะห์ หรือสถาบันอื่นใดในช่วงที่มีการเลือกตั้งซึ่งตนได้ยื่นคัดค้านไปแล้วก่อนหน้านี้ และในช่วงเช้าวันนี้ ยี่สิบเก้า กันยายน ศาลได้พิพากษาคืนความยุติธรรมให้แก่ตน โดยได้ยกคำร้องข้อกล่าวหา เนื่องจากศาลเห็นว่าเงินดังกล่าวเป็นค่าเทียนสะเดาะเคราะห์ และในวันที่ไปทำบุญนั้น นายสุรพลไม่ได้พูดหาเสียง เพียงแต่ทักทายกับประชาชนเท่านั้น ไม่ได้ฝากเนื้อฝากตัวกับชาวบ้าน จึงยังไม่เพียงพอให้รับฟังได้ว่าเป็นการบริจาคเงินทำบุญให้กับวัดเพื่อเป็นการจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้ตนเอง และไม่จำเป็นต้องชดใช้ค่าเลือกตั้งซ่อมตามคำร้อง นายสุรพลกล่าวว่าคดีนี้เป็นคดีแรกที่สสฟ้องกกต.ได้รับชัยชนะและใช้เวลาต่อสู้มาหนึ่งปีห้าเดือนห้าวันและตนถือว่าเป็นการยัดเยียดความผิดให้วันนี้จึงเป็นวันที่ภาคภูมิใจในเกียรติยศที่ได้รับความยุติธรรมจากศาลฎีกาและได้คืนสิทธิและอำนาจในคะแนนจากประชาชนที่ได้ลงคะแนนให้ตนกว่า ห้าหมื่นสี่พัน คะแนนซึ่งเป็นคะแนนบริสุทธิ์วันนี้จึงอยากให้ประชาชนเขต แปด จังหวัดเชียงใหม่ได้ทราบว่าทุกคนได้คืนศักดิ์ศรีเกียรติยศและผมได้รับความเป็นธรรมทุกอย่างถูกต้องไม่มีความผิด นายสุรพลกล่าว ด้านนายปกป้องกลับวิเศษ ทนายความนายสุรพล ชี้แจงเพิ่มเติมว่าสมาชิกภาพสสของนายสุรพล ถือว่าเป็นสสโดยพฤตินัย เมื่อได้ทราบผลคะแนนชนะการเลือกตั้งแล้ว แต่กกต.ได้มอบใบส้มให้นายสุรพล ซึ่งเป็นมาตรการชั่วคราวในการเพิกถอนสิทธิหนึ่งปี แต่หลังจากนั้นกกต.ได้นำข้อกล่าวหาดังกล่าวไปฟ้องร้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง เพื่อขอเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งสิบปีและเมื่อศาลไต่สวนวินิจฉัยตามข้อเท็จจริง ซึ่งไม่มีมูลแล้ว จึงยกคำร้อง ดังนั้นทีมทนายจะติดตามความชัดเจนจากกกต.ว่าจะทำอย่างไรต่อคะแนนการเลือกตั้งกว่า ห้าหมื่น คะแนนที่นายสุรพลได้รับ ซึ่งเป็นคะแนนบริสุทธิ์ เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ถือเป็นเรื่องใหม่ และนางสาวศรีนวล บุญลือสสเชียงใหม่ พรรคภูมิใจไทย ที่ชนะการเลือกตั้งซ่อม จะยังมีสถานะหรือไม่ หรือจะให้นายสุรพลกลับมาเป็นสสตามคะแนนที่ได้รับโดยชอบ นายปกป้องยังเปิดเผยด้วยว่าเบื้องต้นทีมทนายได้ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากการที่ไม่ได้ทำหน้าที่สสจากกกต.แล้วจำนวน เจ็ดสิบ ล้านบาท ฐานให้ใบส้มโดยมิชอบใช้อำนาจหน้าที่โดยละเมิดแต่ยังไม่มีการฟ้องร้องเอาผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ซึ่งหากกกต.ยังไม่คืนสิทธิ์ก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ